อ่ะไม่เคยจะเคยนั้นใช่สิฉันเป็นผู้หญิงนี่ ฉันเป็นผู้หญิงนี่
ไบร์ทอยู่ไหนไบร์ทไบร์ทมาหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นจอดรถอยู่นี่หว่า
ไม่ต้อง แหมเขาไม่มาก็ถามหาเขาอยู่นั่นแหละ เขาให้เขาพักผ่อนบ้าง
แหมเขาไม่แบงก็ถามถามไม่ไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัว
โอเคไหมเธอจะจบไหมวันนี้
จบเนี่ยจบแล้วพอแล้ว
โอเคจบแล้วนะคะทุกคนคะ อะไรนะคะ แถมอีกเพลงหนึ่งมานะ เพลงละสองพัน
อย่านะอย่านะ
ว้ายอุ้ยมาจริงทำไงเนี่ย
ตั้งใจจริงต้องร้องนะเว้ย
ว้ายไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นไว้ไว้คอนหน้า
อ่านไม่ได้ไม่ได้ คอนหน้า
ใช่ค่ะทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะขอบคุณพี่ๆขอเสียงปรบมือให้พี่ๆนักดนตรีนะคะ
ขอบคุณคร
เย้ขอับคุณค่ะขอบคุณพี่นัทนะคะ
บ
Band of Band Band of Frame Band of Frame ใช่
อ่า Band of Friends
ขอบคุณสน็อกรัชดาซอยสี่ด้วยค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญ
ขอบคุณพี่เคด้วยค่ะ
สำคัญมากพี่ก็ต้องขอบคุณเนสมากครับ
ขอบคุณค่ะ ใช่ และสุดท้ายขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ทุกคนเลยครั
ทุกคนเล
บ
ย ขอบคุณที่ถือป้ายไฟมาในวันนี้ขอบคุณที่มารอขอบคุณที่มาชมกันในวันนี้นะคะขอบคุณที่ร้องเพลงช่วยกันโบกไม้โบกมือ
ใช่ ขอบคุณทุกคนมากจริงเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่
ถ่ายรูป
เราอยากจะมอบให้ทุกคนมานานแล้วเนสกับเคก็อยากจะมีมินิคอนเสิร์ตคู่กันมานานแล้วแล้ววันนี้ก็ฝันเป็นจริงแล้วก็ได้เสียงตอบรับจากทุกคนดีมากๆนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสุดท้ายแล้วอยากจะ take a photo
Take a photo
ใช่จะถ่ายรูปกับทุกๆคนเลยนะคะขอป้ายไฟชูสูงสูงเลยค่ะ
อ่าชู
ใช่ แล้วเราจะถ่ายรูปกันสูงที่สุดนะคะเปิดไฟนะคะ
สูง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 อ่ะ
อ่ะเปิดไฟเปิดไฟร้านสว่างนะครับเดี๋ยวเนสกับเคลงไปยืนข้างล่างนี้นะครับขอเชิญตากล้องขึ้นมาบนเวทีครับขอเชิญครับ
อ๋อต้องอยู่ข้างล่างก่อน
ตรงได้ไหมจ๊ะโอเค อ่า ตรงกลางๆนี่สอดแทรกมาได้นะครับนั่งกับพื้นตรงกลางช่องกลางนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับขอไฟร้านสว่างด้วยนะครับไฟร้านขอสว่างเนสกับเคมาข้างหน้าตรงนี้จ้ะตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้ครับผมตรงนี้ตรงนี้ เอาเก้าอี้มาไม่กัน มา มาขอไฟร้านสว่างเลยนะครับสว่างเลยนะครับสว่างเลยครับผม ขอเปิดไฟสว่างนะครับขอเปิดไฟสว่างครับผม โอเคครับขอบคุณครับสว่างนี้เลยนะครับโอเคนะครับเอาทุกคนอ่ารวมทั้งศิลปินเราด้วยยิ้มหวานยิ้มหวานครับยิ้มหวานยิ้มหวานนะครับ ยิ้มหวานนะครับหนึ่งสองสามยิ้มหวาน เฮ้ มีความสุขครับมีความสุขหนึ่งสองสามเฮ้ เน็ตเอาท่าอะไรครับท่าอะไรเอาท่าอะไรดีเอาท่าอะไรดี เอาท่าอะไรดีเอาท่าอะไรดีครับเคท่าอะไร อาชูมาเนสบอกว่าขอ I love you นะครับทุกคนนะครับถ้ามือว่างสองมือขอสองมือเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับรักกันนะครับหนึ่งสองสามรักอืม อ้าวเมื่อกี้รักแล้วโอเคครับอะไรครับ หัวใจกับหัวใจกับคนข้างๆครับกับคนข้างๆกับคนข้างๆครับ ถ้าคุณไม่มีคนข้างๆทำด้วยถือว่าไม่มีใครรักนะครับ ชาตินี้จะไม่มีความรักนะครับเร็วหาคนข้างๆนะครับอ่าขอไฟสว่างนะครับ I love you โอเคครับเรียบร้อยนะครับโอเคขอบคุณท่านมากๆนะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับสวัสดีครับ